เอากราบสวัสดีครับก็กลับมาพบกับนายแบงค์อีกเช่นเคยนะเฮ้ยลงพร้อมใจสามัคคีทันปะวะเนี่ย อุ้ยทันเอ้ยไม่ทันอุ้ยทัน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  นึกว่าไม่ทัน เป็นคลิปด่วนมากนะฮะ เอ่อ มา มันพร้อมใจสามัคคีมันเริ่มกี่โมงเนี่ย ประมาณสี่ทุ่มสี่สิบเนาะ ในสี่ทุ่มยี่สิบ แป๊บหนึ่ง โอ้ยังไม่ได้ตั้ง skill เลย เออขอตั้ง skill กัน โอ้ย แม่งเอ้ยงง โอเค มันจะจริงๆมันจะช่วยกันตีนะฮะอยู่สี่มุม เสียงดังหน่อยก็ขออภัยอัดสดนะฮะอยู่ข้างนอกนะฮะ เอ้ย แล้วไม่ไม่มีใครตีเลยวะเนี่ยหาเอ้ย ที่นี่ได้โกเยอะนะ โอ้ยติดน้ำแข็ง หาเอ้ย อ้าวบอสไปไหนวะ อ๋อจัดการหมดแล้วแล้วมันหายกันไปไหนหมดไม่ช่วยกันตีวะเนี่ย เป็นพร้อมใจสามัคคีเข้าได้เฉพาะกิวนะฮะอ่า โอเค เอ้ายังไม่ตายอีกเหรอ ผมนึกว่าตายแล้วอ่าโอเค ต่อมาก็ลงบอสนะฮะอ่า โอ้ โอ้โหแล้วไม่ไม่มีใครช่วยเลย ไอ้ฮาวีเนย โอ้ย ติดสตันอะไรขนาดนี้เนี่ย ก็ โอเคเราก็ได้เงินอีกแสนหนึ่งนะฮะ ได้รับเงินหนึ่งแสนโอเค เอ๊ะมันเริ่ม วันไหนบ้างนะลืมแล้ว ผมลืมแล้วว่ามันเริ่มวันไหนบ้างเนี่ย อ๋อเฉพาะสมาชิกเข้าร่วมได้ทุก วันพุธและวันเสาร์อ๋อโอเค เออลงใหม่ลงใหม่ มามามา เราทำไมกูต้องเล่นเหมือนเล่นคนเดียวเลยวะเนี่ยเอ้ย เออ ช่วยกันตีหน่อย แค่นี้ก็จบแล้ว ไอ้พวกนั้นก็เข้ามาเอาเงินอย่างเดียวอ่าเออ ไประยำ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะฮะ วันหนึ่งลงได้แค่สองรอบนะฮะ อืม ไว้เจอกันใหม่ สวัสดีครับ ลงด่วน